ครับเพื่อนนักบริหารทรัพยากรมนุษย์และท่านผู้บริหารทุกท่านครับ หลักสูตร Chief People Officer หรือเราย่อว่า CPO ซึ่งดำเนินการโดย PIM HR Excellence Center นะครับซึ่งเป็นศูนย์ให้บริการทางวิชาการให้คำปรึกษา แล้วก็การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ภายใต้ สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์โดยการสนับสนุนของบริษัท CPO จำกัดมหาชนนะครับ เราได้ จัดหลักสูตร CPO หรือ Chief People Officer มา 14 รุ่นแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเวลาต่อเนื่องกันประมาณ 7 ปีนะครับนะ ตลอดเวลา 14 รุ่นนะครับ 7 ปีเนี่ย เราก็จะ แชร์ Best Practice แชร์หลักการที่ถูกต้อง โดยที่พุ่งเป้าหมายไปที่การ transform องค์กร transform ระบบของ Human Resource นะครับ เราได้เรียนรู้ว่า ณ วันนี้ องค์กรในประเทศเรา เรารู้แล้ว มีความจำเป็นแล้วนะครับว่าจะต้องมีการ transform ระบบองค์กร ระบบบริหารงานบุคคล แต่โจทย์ใหญ่ก็คือว่า เราจะ transform อย่างไรนะครับหลายองค์กรก็อาจจะยากลำบากในการที่จะปรับเข้ากับโจทย์จริงๆของแต่ละองค์กรนะครับนะเพราะฉะนั้น CPO รุ่นที่ 15 นะครับ CPO 15 นี้นะครับเราจะเน้น how to มากขึ้น นะครับโดยเราเรียกว่าเป็นการทำ People Solution Lab กล่าวคือเป็นเรื่องของการเอาโจทย์จริงๆขององค์กร นะครับมาปรับใช้ทดลองทำในจุดสำคัญแต่ละเรื่อง หลังจากที่ผู้ร่วมสัมมนานะครับได้ฟัง Best Practice ได้ฟังหลักการที่ถูกต้องทันสมัยเรียบร้อยแล้ว เพราะนั้นท่านก็จะเข้ามา training เสมือนหนึ่งทำ consult กลุ่มในเวลาเดียวกัน โดยที่มี ผู้มีความเชี่ยวชาญนะครับ นักปฏิบัติที่เป็นเจ้าของเคสจริงๆมาร่วมในการทำเวิร์กช็อปมาร่วมในการให้ข้อมูลด้วย โดยที่จะมีพี่ๆนะครับ facilitator ดังมีรายชื่อหลากหลายดังต่อไปนี้ครับ CPO 15 นี้นะครับ จะประกอบด้วยเนื้อหาที่เข้มข้นเหมือนเดิม แล้วก็มีกรณีศึกษามี Best Practice โดยตัวจริง องค์กรจริงๆที่เป็นคน operate เรื่องนั้นๆนะครับเป็นมาเป็น Facilitator เองนะครับ แล้วก็เราก็จะจัดเนื้อหาให้ครอบคลุมในสาระสำคัญที่องค์กรจะต้อง transform นะครับประกอบด้วย 5 โมดูลซึ่งจะมีรายละเอียดเล่าสู่กันฟังต่อไปนี้ครับ